ลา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 โอ้เหนื่อยจังเลยนะเพิ่งกลับมาจากทำงานเฮ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับทุกคนนะเป็นไงกันบ้างครับทุกคนได้ทำงานกันหรือเปล่าหรือว่ามีเงินใช้กันหรือเปล่าครับตอนนี้ผมก็มีสามสิบหกมรกตเลยนะได้กำไรจากทำงานเยอะแยะเลยทุกคนโอ้โหเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยจริงผมไม่ให้หรอกนะเพราะว่าผมขี้งกฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราได้กำไรมาเยอะผมนี่อารมณ์ดีอารมณ์ดีเดี๋ยวเรากลับบ้านเป็นเตรียมตัวนอนดีกว่านะแต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วโอ้โหเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่าแล้วก็เอามรกตไปเก็บไว้ในบ้านเย้อู้ตอนนี้เราก็เริ่มมีเงินเก็บเยอะแยะเลยตอนนี้หิวแล้วโอ้หิวจังเลยนะอาหารเย็นวันนี้จะมีอะไรเอ้าเฮ้ยเค้กอยู่นี่หายไปไหนเนี่ยโอ้โหเค้กที่เรากินประจำมันหายไปแล้วทุกคนไม่นะโอเคเดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้แล้วกันทุกคนนะเดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่าว่าเจ้ายักษ์มันได้ทิ้งอาหารไว้อะไรไว้ให้เราหรือเปล่านะเพราะว่าเราหิวมากเลยเราไม่ไหวแล้วแล้วเราก็ไม่มีอาหารในกล่องซะด้วยในนี้มีอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ย
เอ้ยอย่ามาขโมยอาหารฉัน
เอาฉันขอสักอันสองอันไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยต้องได้สิฉัน
แกไป
โอ้ยฉันขอสักอันเถอะนะ
ไม่ได
โอ้เคไปแล้วโอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวของฉันเอ้ยอาหารฉัน
ของฉันอะไรโอ้ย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 
ไอ้ จิ๋ว โอ้ยฉันตีแกไม่โดนเนี่ยไอ้จิ๋ว
อุ้ยเราขโมยอาหารได้มาห้าอันทุกคนอะไรนิดเดียวเองโอโด
อาหารของฉันไปหมดแล้ว สลัดของฉันมื้อเย็นฉัน
นี่ฉันขอกินสักนิดนึงเดี๋ยวอุ้ยเฮ้ยห้าชามฉันกินทีเดียวหมดเลยเหรอไม่นะโอ้โหเหลือแต่ชามทุกคนผมก็คิดว่ามันจะได้กินแบบทีละอันโอ้โหผมเอามาห้าอันแบบกินทีเดียวมันหายหมดห้าชามเลยไม่นะโอ้เสียใจเลยเดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะเรากินอาหารก่อนนอนแล้วก็เราก็นอนดีกว่านะเฮ้ยโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหรู้สึกผ่านไปแค่วินาทีเดียวเท่านั้น <laughs> ทุกคนรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟบ้านเราโอ้โหไฟบ้านเรายิ่งมีไม่น้อยๆอยู่โอเควางโอ้ยบนหัวไม่ดีตรงนี้ละกันทุกคนโอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมแบบมันผ่านไปเร็วจังเลยเดี๋ยวเราเฮ้ยนี่กล่องเฮ้ยกล่องมันมีอะไรอุ้ยมีอะไรอ่ะทุกคนดูสิมันจะมีของส่งมาที่บ้านเรานะเนี่ยคืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนละกันนะครับอันเนี้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นวัตถุดิบอันตรายก็ได้ไปได้เดี๋ยวเราอ่านก่อนละกันอะไรอ่ะสวัสดีครับยินดีด้วยคุณได้ถูกรางวัลได้เป็นผู้ทดลองสบู่สุดพิเศษของเราผลลัพธ์คือความลับต้องทดลองเองเฮ้ยมีให้ทดลองเองด้วยเหรอแล้วเราเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลพิเศษเหรอเนี่ยทุกคนเฮ้ยดีดีดีส่วนวิธีใช้คืออะไรอ่ะนำสบู่ไปผสมน้ำเสร็จแล้วนำตัวลงไปแช่โอ้ต้องลงไปแช่อย่างนั้นเหรอถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องตกใจผลจะหายไปในหนึ่งวันเชิญสนุกกับมันได้เลยเฮ้ยน่าจะเป็นของที่ดีเนี่ยทุกคนนะมันนี่เป็นสบู่สูตรพิเศษจากบริษัทอะไรก็ไม่รู้ที่ส่งมาให้เราอ่ะให้เราทดลองเหรอว้าวรู้สึกเป็นแบบผู้โชคดีระดับโลกทุกคนโอเคทุกคนถ้าพูดถึงแบบตรงแช่น้ำก็ต้องเป็นห้องน้ำทุกคนนะเราต้องขึ้นไปห้องน้ำก่อนละกันโอ้โห ไกลเลยเนี่ยห้องน้ำเนี่ยเราขึ้นไปก่อนโอ้โหเบื่อจริงๆเลยการขึ้นไปชั้นสองเนี่ยอยากจะเป็นเจ้ายักษ์จริงๆเลยเพราะว่าเจ้ายักษ์นี่แบบเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงห้องน้ำแล้วแต่เราดูดิต้องเดินขึ้นบันไดทีละก้าวทีละก้าวโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยก็อาจจะรำคาญได้ที่ผมบ่นแต่ที่ผมบ่นเนี่ยมันเหนื่อยจริงไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวอาหารเราก็หมดแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหก่อนจะเดินขึ้นมาถึงให้ตายเถอะไอ้สบู่นี้โอ้โหเราน่าจะสร้างห้องน้ำไว้แถวข้างล่างก็ดีนะเพราะว่า มันน่าจะ work สำหรับเราอ่ะเออโอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องเข้าไปตรงนี้แล้วกันนะจะเป็นทางลัดไปห้องน้ำเผื่อเจอเจ้ายักษ์นี่ผมทำท่อไว้ละเออตรงเตียงดีๆทางเดินเข้าไปของเรานี้ตรงนี้นี่เองเดินไปเลยฮันนาเป็นไงล่ะโอ้โหทุกคนอาจจะงงนะครับว่าแบบโอ้ยผมโผล่มาได้นี้เร็วขนาดไหนจริงๆแล้วผมก็แบบทำไว้ไงผมทำเป็นทางลัดไว้ทุกคนนะเห็นไหมโอเคทุกคนแล้วก็ถึงห้องน้ำแล้วนะครับผมเราต้องมานั่งคิดก่อนว่าเราจะเอาอ่างไหนเพราะว่าอันนี้มันเป็นอ่างของเจ้ายักษ์อ่ะถ้าเจ้ายักษ์มันมาอาบน้ำอ่ะมันน่าจะโดนแบบโดนผลลัพธ์ของไอ้นี่แน่ๆเลยสบู่ของเราแน่เลยเดี๋ยวเราจะต้องอาบในนี้อ่ะทุกคนอาบในเขาเรียกอะไรนะเอออาบในอ่างล้างหน้าแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเข้ากับตัวเรานะเพราะว่าตัวเรามันตัวน้อยทุกคนนะเห็นไหมตัวเรามันตัวน้อยมากเลยเห็นไหมแล้วก็ลงไปอาบได้สบายๆเออแต่ไม่ลึกเกินไปด้วยอันนู้นมันอ่างใหญ่เดี๋ยวผลมันไม่ค่อยดีไงเดี๋ยวเราไม่ขาวทุกคนพูดถึงสบู่แล้วมันต้องขาวสิใช่ป่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาผสมน้ำก่อนแล้วกันจึ๊บนี่อ่าผสมน้ำคนคนคนสักหน่อยนึงนี่ทุกคนว้าวเดี๋ยวเราจะลองไปแช่สักประมาณห้าทีแล้วกันนะเพื่อที่เราจะได้ดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะมันอาจจะทำให้เราแบบเป็นแบบศิลปินหล่อก็ได้ทุกคนนะอาจจะเป็นแบบเหนือศิลปินเกาหลีก็ได้ไม่แน่นะเออเราอาจจะขาวมากๆก็ได้ไม่แน่โอเคไปแช่เลยดีกว่าทุกคนจืดโอ้โห สบายอยู่นะเนี่ยทุกคนนะสบายจริงเลยนะห้านาทีผ่านไป โอ้ยชักจะเริ่มเบื่อแล้วเนี่ยต้องแช่ขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โหในโน้ตเขาก็บอกว่าแช่ไปเท่าไหร่อ่ะเออนำตัวลงไปแช่เฉยเขาไม่ได้บอกว่าแช่ไปกี่นาทีทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนละกันทุกคนนะโอ้ยมันจะไม่มีอะไรละโอเคไปผมก็ไม่รู้ว่าเราจะดูยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในกระจกดีกว่ากระจกก็น่าจะโอ้โหกระจกสูงนะเนี่ยเราจะขึ้นไปไงวะเนี่ยไม่รู้ว่าทำไงดีทุกคนนะไปไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนละกันทุกคนมันไม่มีกระจกอะแถวเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัวเรามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างนะครับผมแล้วก็ไปหากระจกส่องดูนะครับทุกคนแล้วเราจะไปหากระจกจากไหนเนี่ยทุกคนโอ้โหเออเอ้ยนั่นไงกระจกทุกคนแล้วเราจะไปส่องหน้าเรานะครับว่าหน้าเรามันจะเป็นยังไงบ้างนะอาจจะขาวมากก็ได้ไม่แน่เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเราเป็นตัวอะไรไปแล้วทุกคนเรากลายร่างเป็น creeper กันเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กระดาษเขาบอกว่าอะไรเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องตกใจผลจะหายไปในหนึ่งวันโอ้โอเคโอเคเฮ้ยเรากลายร่างเป็น creeper เฉยเลยทุกคนแล้วก็พร้อมจะระเบิดทุกเมื่อเลยทุกคนดูสิโอ้โห เราไม่ควรเข้าบ้านนะทุกคนนะถ้าเราระเบิดในบ้านเราระเบิดตามแน่ๆเลยทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าเรากลายเป็น creeper กันเหรอเดี๋ยวเราเข้าไปนอนได้อยู่มั้งเออเราคงไม่ระเบิดหรอกถ้าเราไม่ทำอะไรมั่วๆโอเคเฮ้ยแต่แล้วถ้าเราเป็น creeper แบบนี้ทุกคนดูสิโอ้ผมนี่กลัวระเบิดมากเลยทุกคนดูดิมันเหมือนจะระเบิดได้ทุกเมื่อเลยทุกคนเออว่ะเราเป็น creeper เราสามารถเอาไปแกล้งเจ้ายักษ์ได้ดีว่ะเดี๋ยวลองกดความสามารถดูดิ นี่ไงเอ้ยโอ้โหระเบิดที่แบบรูปภาพของเราโอเคโอ้ยกลายเป็นรูปภาพใหม่เลย โอ้สุดยอดเลยทุกคนเออเราจะเอาความสามารถนี้ไปแกล้งเจ้ายักษ์ทุกคนฮ่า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 ไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้ายักษ์ดีกว่าไอ้เจ้ายักษ์งกอาหารดีนักใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะหาแกแล้วฉันจะระเบิดใส่แกนะเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปดูก่อนละกันนะว่าแกอยู่ไหนฮ่าฮ่าฮ่าตายซะนะเจ้ายักษ์ โอเคอุ้ยมีสลัดตรงนี้แล้วโอเคเดี๋ยวเราเอาไปด้วยแล้วก็เราต้องทำแบบนี้นะมันจะได้แบบเพิ่มอาหารให้เยอะๆหน่อยมันกินทีเดียวหมดเลยอ่ะมันไม่ดีห้าอันนี้แบบเราซัดทีเดียวหมดนี่แบบมันก็มันไม่เหลือไว้กินถัดไปอ่ะโอเคเจ้ายักษ์อยู่ไหนนะไอ้เจ้ายักษ์ก็น่าจะอยู่ทีวีนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปตามหามันดีกว่านะเอ๊ะเอ๊ะอยู่นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมอ้าวเฮ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้แล้วระเบิดทุกคน ดีแน่ดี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 
เอ้ย เอ้ยฉันโดนอะไรเนี่ย
เออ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 
เอ้า เฮ้ยทำไมมันเจ็บจังเลยอ่ะ ดูดิ
เออ
โอ้ยลดไปสามหลอดเลย
เออ โอ้ วายไอ้เจ้ายักษ์โง่
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวอะไรเนี่ย
ผีหลอกผีหลอกเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราต้องหนีก่อนเราต้องหนีก่อนเราต้องหนีก่อน
ผีหลอกเหรอดูดิ ไม่มีอะไรเลย
เออ เออทุกคนนะ
ไหนอะ
ไอ้เจ้ายักษ์งงเลยทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้า
ทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปแกล้งมันใหม่เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเฮ้ยดูสิเจ้ายักษ์ทำอะไรอยู่นะทุกคนเฮ้ยมันทำอาหารอยู่ว่ะเฮ้ยต้องโดนแล้วต้องโดนระเบิดแล้วเจ้ายักษ์ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวแอบแอบเข้าไปอย่าเหยียบฉันนะอย่าเหยียบฉันนะโอเค
ลาลาลา
เฮ้ยตึ้มนี่ไงระเบิดไปเลย
เอ้ย เอ้ยฉันโดนอะไรอีกแล้วเนี่ย
เออ
ไม่นะ
แอบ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 เออ
โอ้โคตรเจ็บเลย เอ้ย มันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยเมื่อกี้ก็โดนเนี่ย เออไหนดูสิใต้ตีนมีอะไรไหมเนี่ย
เออ
เออนะ
ไอ้เจ้ายักษ์ขาเราใหญ่เลยทุกคนเออผีหลอกมันทุกคน
เอ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่นะมันคือตัวอะไร
เออ
เดี๋ยว
ทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันสงสัยเราเรากลับบ้านก่อนเรากลับบ้านก่อนเฮ้ย
อืม
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรอเวลานะครับเพื่อที่จะแกล้งมันถัดไปเพราะว่าถ้าแกล้งเรารัวเดี๋ยวมันรู้ว่าเป็นเราเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเจ้ายักษ์ดีกว่าทุกคนนะผมว่ามันน่าจะอยู่โรงรถนะครับเห็นมันบ่นๆไปโรงรถอยู่เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
วันนี้ล้างรถดีกว่ารถสกปร่กสกปรก
มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น นี โอ้ยมีแบบล้างๆลงล้างรถซะด้วย
โอ้โห ดูสิโอ้โห
อ่า
อยากได้เกาะไปหมดละ
ด้วยพลังแห่ง creeper ฉันจะระเบิดตูดแกฮ่าฮ่าเจ้ายักษ์ตายแน่ๆ
ลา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 
อยู่ไหนวะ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 
ลา
นี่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 
ลาลา
นี่แน
เออ่
นี่แน่
เอ้ย มันตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
เออ เออ
อยู่ในครัว โอ้ยฉันโดนอะไรเนี่ยฉันได้ยินเสียงเหมือนระเบิดเลย
เออ ทุกคนมันเดินตามหาเราอยู่
เออมันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เจ้ายักษ์โง่ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยหลบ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 
มีใครแกล้งฉันหรือเปล่านะมีผี เออโอ้ยฉันโดนบ่อยมากเลยนะฉันกลัวผีหลอก
ไปไปไป
ผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย
ไปเรากลับบ้านดีกว่าทุกคน โอ้ยสะใจจังเลยทุกคนทุกคนสะใจหรือเปล่าทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงด้วยพลัง
เอ้ยใต้รถหรือเปล่า
creeper ฉันจะระเบิดตูดแกบอกแล้วโอ้โหไปทุกคนเดี๋ยวเราไปนอนดีกว่านะเดี๋ยวเราไปแกล้งมันตรงบนที่นอนแล้วกันเดี๋ยวเรานอนรอเวลาให้มันไปนอนก่อนแล้วกันทุกคนนี่นอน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 โอ้โหดู creeper creeper นอนทีที่แบบอือเอ้ยเฮ้ยเราตื่นแล้วทุกคนนี่มันคือกลางดึกทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาเจ้ายักษ์แล้วระเบิดมันดีกว่าเราจะไปขู่มันนะครับว่าเราจะระเบิดบ้านมันทุกคนแล้วเราก็จะระเบิดมันด้วยทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องนอนมันดีกว่านะทุกคนนะไปเลยไปเลยไปเลยฮะเป็นไงล่ะไอ้เจ้ายักษ์น่าจะกลัวเราแล้วแหละทุกคน <laughs> ด้วยพลังแห่ง creeper เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูจะเดินมาถึงโอ้โหผมนี่เกลียดบันไดตรงนี้มากเลยทุกคนนะโคตรเกลียดเลยโอเคเดินมาถึงสักทีเฮ้เจ้ายักษ์มานี่เลยมาเน่มาเน่ฉันมีคำสั่งแกแกรู้ไหมใครเป็นคนระเบิดแกฮะ
เฮ้ย ฮะ อะไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยฉันโดนแกล้งทั้งวันเลยเอาแกเหรอ
ฉันนี่แหละ <laughs> ใช่
เฮ้ย
นี่ฉันจะระเบิดแกฮ่าฮ่า
เดี๋ยว อย่า อย่านะ
จะหนีไปไหนแกไม่รอดหรอกฮ่าฮ่า
อย่า อย่า อย่าอย่าขัดฉัน
อย่าอย่าคิดจะหนี
อ้า
แกแกถึงทางตันแล้วฉันจะระเบิดแก
อ้า อย่า
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
ทำไมมันไม่ระเบิดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่นะนี่เรากลับกลายเป็นคนปกติแล้วเหรอเนี่ยไม่หนีแล้วไม่
เอ้า แก ไอ้แกดิ
ไม่อย่าทำฉัน
นี่ฉันว่าแล้วฉันนึกว่าผีหลอกฉันนี่
อย่าทำฉันโอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้ยทุกคนเราจะขู่มันนะอุ้ยมันหมดฤทธิ์นะยาหมดฤทธิ์ทุกคน
นี่ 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 อืม
ยามันหมดฤทธิ์แล้ว
แกออกมาเดี๋ยวนี้นะ
อืออะไรครับโอ้โห
ไอ้แกออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ทุกคน ทุกคนดูดิยามันหมดฤทธิ์อ่ะโอ้โหแล้วกำลังจะระเบิดใส่มันแล้วขู่มันนะโอ้โหให้มันเอาอาหารให้เราแล้วก็เอาเงินให้เราโอ้โหยาหมดฤทธิ์ซะแล้วอ่ะเราต้องกลับไปติดต่อบริษัทนี้แล้วมันไม่เขียนด้วยนะว่าบริษัทนี้บริษัทอะไรอ่ะแล้วแบบเขียนว่าเชิญสนุกกับมันได้เลยอ่ะโอ้โหอยากได้อ่ะอยากได้เพิ่มมาโอ้โหเราอยากติดต่อได้เพิ่มมาทุกคนทุกคนใครรู้หรือเปล่าครับโอ้ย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 
ฉันด่าแกอยู่ตรงนี้ไอ้เจียว
โอ้โหทุกคนใครรู้หรือเปล่าครับว่าบริษัทเรียนบริษัทอะไรอะสบู่เทพอะทุกคนอยากได้อะทุกคนนะอยากได้มากเลยอะโอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าผมได้สบู่เทพมาผมจะเอาไปแกล้งเจ้ายักษ์อีกรอบนึงทุกคนนะ
หลา
สำหรับวันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนะข้อคิดก็ประมาณว่าเออแกล้งแล้วก็อย่าลืมดูตัวเองด้วยละกันนะครับทุกคนนะว่าเราเปลี่ยนไปยัง
เหรอ
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมไปแล้วเว้ยฮ่าฮ่า
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเจ็บ
อะไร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 
อืม